มันไกลกันที่เซยเซยไปเวลาเย็นน้ำพอยานผู้อื่นมาพอก็เลยทวงให้พอเอาเพราะฉะนั้นแล้วว่าเพื่อนการลองการล่ำแม่มันบ่สุดบ่สิ้นแก่ไผดอกแม่เลี้ยนหลายก็ได้หลายเฮี้ยนหน่อยก็ได้หน่อยเหี่ยวลึกมันจังได้ใจคนมันจังอยากเห็นว่าเขาบ่ปากจะเป่าเต้นเป่าตกอย่าเป่าดูตัวคนเห็นกันน้ำเถื่ออย่าสิว่าเจ้าของดีเป็นไปก็บ่ได้แม่มันต้องดีเบิดทั้งสองกำสองฝ่ายจังคอยสีแมนเด้อแม่เด้อคือจังเป็นเปรียบเทียบไปว่าล้ำกับแกนล้ำกันจังแม่นลืมกับแกนเป็นกูกันมาคือบิดามารดาอาศัยโลกเกิดคือสร้างกับเปิดคือหายกับปีข่อยมีเจ้ามีคือกันดันละคือจังเล่นกับพาตัวหน่อยลงตาสังคมกันขึ้นมาบ่ต่ำกับโลกคือจังเขาเล่นโบกนะบอกกีกาคอนสังเกตมั่งคนสมัยเก่าวันนี้แม่คนสมัยเก่าเป็นหยังจังอายุมันคนยืน สมัยเก่าผู้เฒ่าเขาวัดฟังทำแม่ฮอดนาพระเยกับลงสามเทียปับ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 สักทูเด้อไอ้ผู้ขาโยเย็นเป็นสุขเจ็บจะสุได้ไข่ยสุมีเปรียบเทียบกับคนสมัยนี่วันนี้เขาวัดฟังทำฮอดนาพระเยกับลงสามเทียปับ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 สักทูเด้อไอ้ผู้ขาถึงแล้วมันในหนึ่งวัดสีมาในเด้อว่าสันว่าบัดถึงแล้วมันก็เลยตายต่อยบัดนี้แม่ บัดนี้ขอรับพระแล้วบ่ น้ำไปกลับมาวัดบ้านบัดนี้แม่กลับมานอนฝันละมานอนเสียงนะฝันมาจังไหนล่ะพี่น้องฝันไปพ้นฝันไปพี่ฝันมาหันฝันมาหนีฝันมาเขามาสีโตบัดดีสายัม มาจังไหนหลังวัดนี้มาจังไหนหลังวัดนี้อย่าลืมหาว่าสีสุนคนฟังเอ้ยยำโอ้ยโอ้ยนอ นี่ละนะ อันนี้ว่าน้ำความลำจะซื้อเด้อแม่เด้อจะมาหมอลำบอกเลขไปซื้อแล้วก็ถือโทษหมอลำอีกเด้อแม่ นี่ละเสมอนี่เป็นไปประหลาดต่างแม่ปิดตะปางก่อนกี่บอกเคยเก่าดอกไว้หลังปิดตะปางขาดทางอดีตเก่าได้ว่างเฉยเลยเพราะว่าซากันเปลี่ยนไปว่าคนกลับมาศีลธรรมวัฒนธรรมว่างไว้บ่สนใจดอกพ่อหน่อยปล่อยให้แขกต่างไกลปล่อยให้ไทยต่างบ้านเขามายื้อมาแจ้งไปเอกลักษณ์ของไทยปล่อยให้เขาเอาไปใส่อยู่เมืองเขาจนสิมุนแม่ยาเอ๋ยวัฒนธรรมไทยปล่อยให้เขาน้องแหลกอีเล่พ่อป่านแป้งปนขนมแม่ไม่มวยไทยของนายขนมต้มดังระเบิดอยู่เมืองเขา เอกลักษณ์ของเฮาซอยกันรักษาไว้ในใจเจ้าไม่คงทีแม่ยาเอ้ยบ่ลำวีระชัยบ่สำนีบ่หน่อยๆนี่ขอร้องบ่แม่นสอนตั้งแต่กี้ตั้งแต่ก่อนมีเหตุเก่าว่าของหลังมีเสียงแค้นเสียงกองแห่กะร้อนแต่เข้ากี่มีกองยาวกองตึงลำมานาเปิดปะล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 ะเต้นมวนลายก่อนอีกี่การก่อนกับอ่อนไก่จึงอยากเตือนน้องอายอย่าเริ่มศาสตร์ของตัวเองเพลงสตริงเนี่ยมันเป็นเพลงเก่ายาสู้เอาดอกมาใส่อยู่เมืองไทยก่อนแบบไทยบอกเคยแพ้เพลงสตริงดอกพ่อหน่อยป้อนเหยียดแขน เหยียดก้อยส่งไรเอ็มเน ยำแม่เนอ่อนมาน เด้อคนฟัง ยำโอ้ยเด้โอ้ยนอ ละนา ประกาศประกาศ ผู้ใดเต้นจะว่ากุญแจเฮียได้บ่เนี่ยเด้อ ผู้ใดเต้นจะว่ากุญแจเฮียนะครับพวกกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับของ Honda Wave นะครับน่าจะเป็น110มีรูปตุ๊กตาหอยยุพร้อมนะครับผู้ใดเฮ็ดเฮียมานำเอาน้ำหมอลำเด้ออยู่หลังเวทีครับผมหรือว่าเทิงเวทีครับเชิญฟังลำบัดนี้พี่น้อง เอาดิจีเจ้าของ มาตัวเป่าบ่นี่บ่ได้ขึ้นให้กันมาตัวเป่านี่ พี่ครับผมขอบคุณครับมันหยังเหรอเนี่ย
เอาเนี่ยมาใส่นะ
เป่าหมอแค้น ฮอดใส่แล้วบ้านเนี่ย
เพิ่นบ่รู้จักกัน
เสียงของเสียงกองสมัยตะกอนตะกี้กับพ่อเคยเก่าแม่วะนี่เสียงของเสียงกองสมัยตะกี้ตีขึ้นดังม้วนม้วนตีขึ้นกระดังเปิดเปิงตุ่มกระเปิงเปิดกระเปิงตุ่มมาเปิดเปิงตุ่มกระเปิงเปิดเปิงตุ่มมาเซินโซโละไปวัดไปมาเสียงกองละบาดาบาดาบาตุ่มตุ่มมาเปิดเปิงตุ่มกระเปิงตุ่มเปิงตุ่มมาเปิดเปิงตุ่มกระเปิงตุ่มเปิงตุ่มมาเก่งแต่มาสองสวยจุดคูณนะเปิดเปิงตุ่มกระเปิงเปิดเปิงตุ่มเปิดเปิงตุ่มกระเปิงเปิดเปิงตุ่มพูดแม่เสียงกองตะกี้ก็ยังมาดังม้วนม้วนเนี่ยว่ามาฮอดสมัยเสมอนี่สมัยใหม่สมัยพัฒนาสมัยปันกันกินบัดนี้แม่เสียงของเสียงของตีใส่กันกันแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งบัดเกิงบัดเกิงหนึ่งกับประกันเกิงหนึ่งงาบันเกิงหนึ่งกับประกันเกิงหนึ่งงาเก็บเดียวแล้วก็ซื้อเขาเกิงหนึ่งงาเกิงหนึ่งกำนันเกิงหนึ่งพยาบาลเกิงหนึ่งผู้ซอยเกิงหนึ่งอบตเกิงหนึ่งเขาวัด500วัดบ้านนี่ก็เลยบ่แล้วจ้าเทียสางศาลาหลังเดียวได้4-5 ปีกับบ่แล้วแม่อาสีแต่เจ้ายาวๆบ้า จากหมอเขียนเจน้อยเอาโซเอวได้ละเร็ว โอ้ย เอาพ่อหลับ เอาเด้อบุญนี่ละพอบักเอ็ดลำได้กับมันมาแล้วมาเอาแนวมันใบมาเอาไหนมันบานมันบานมันนาบานนั่นเด้อพอละผู้ใดขี่ขันมันขี่ขันบ่มีอะไรเห็ดแนวซื้อของผมละก็บอกไปแล้วมันนาไปแล้วก็ซื้อมาวิละใจบังแค่นไปเอาเงินก่อน ขอบคุณครับผม จังสี่แล้ว เอาคือบ่ได้บ่เกินกันฮะเนี่ยหมอแค้นก็ได้2 ใบคนก็ได้ใบเดียว
เป็นจังซี่ล่ะครับ
โอ้ยสบายบัตรเจ้าของนะเอาเป้า นี่ละพอบักเก็บลำเนื้อมันมาแล้วมาเอาแนวมันไปมาเอาไหนมันบานนามันบานมันนาบานนั่นเด้อพอละผู้ใดกี่กันแม่นลากี่กันบ่มีอะไรเห็ดแนวซื้อของผมละก็บอกไปแล้วแม่นไปแล้วก็ซื้อมาวิละใจน้ำมันเด้อเมละสกุลดาวเหนือแม่นดาวเหนือบางหังเลยทางโกละมาทางโตเจ้าพี่ก่อนละมาโออเดอโนอโน เด้อลูก นี่ละพอผมนี่ละกับนางเสวามีแม่นลาไส้น้อยโลสบเห็นคนลำมาเด้อแม่นละมาดนพอเห็นแต่ได้กินคนเมาเมื่อนี้มาเห็นจะมาดูเอาว่าตากิลีนาแล้วก็แม่นซ้ำนี่แม่นซ้ำนี่วันนี้เทซ้ำได้เอ็นบางคนมาแม่นละก็ได้แม่นนั่นนั่นก็ได้ผสมเสือเลือมาลังคนมาเลือมาแม่นเลือมาแล้วผสมความบอแล้วมาคนเอาดีเดี๋ยวพอดีก็มาสัวก็เอาดีก็บอกแม่นละก็บอกบางคนละดีต่างกันละบางคนมักลำสันบางคนมักลำยาวลำนั้นมาบางแก่ก็ไปกาบคนตีลำสันพอเสียงลงกันละเด้อนออนอเดิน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 มา ยกที่สองต่อรองกันลงมาแม่ เป็นของเพื่อหาที่เก่าหมอลำวีระชัยน้อยดาวเหนือพระพี่น้องมวลที่เก่า เอ็นน้ำดอนใส่กันอีกจักรอบสักก่อนแม่ในช่วงที่สอง สร้างน้ำทำบุญวันนี้เจ้าพาไปรวยสิรวยท่าน รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเจ็บยะสุได้ไข่ยะสุมีไอ้มีแต่เงินแต่คำลำไหลเข้ามาเด้อแม่เด้อ135คนละ133ก็ได้ จับมันเบิดมือละมือเท่าหมด เฮ้ยเฮ้ยเอ้า หาเจ้าแม่เจ้า ร้อยวันพันปีจะได้มาพ่อนาเจอตาพี่น้องนี่ละพี่น้องคนมาเฮ็ดหยังกับพ่อซ้ำเฮ็ดบุญ พุทธหยังกับพ่อทอคุณพ่อคุณแม่แกหยังกับพ่อซ้ำแกวัดแกว่า หนาหยังกับพ่อซ้ำหนากิเลสเห็นหยังกับพ่อทอเห็นขาคนตายบายหยังกับพ่อซ้ำบายนกคบหยังกับพ่อทอคบหัวคบดาบแม่ยามหยังกับพ่อทอยามลักเล่นดอกเมียเขาแม่นพ่อหมอแค้น ส่วนมากไปตามเมียเขามามักเล่น เอาเด้อผู้นี้ละพอฟังเด้อละบนเดดานอ่อนเมื่อนี้ปันนามาก่อนละดังพ่อกล่าวได้กับแม่นแหลกลึกแม่นนาแหลกอย่ามาดับเอาเข้าหาดอกคนโบราณแต่กี้วันแกมีบุญละดังแต่พอแล้วก็แม่นล่ำก็มาสมัครกันทั้งนั้นแล้วก็มีหัวก็มาทำดีทำสัวคนเด้อแม่ตาตัวแล้วก็แม่นออกบนใบบางบางกระทำนาเดียวนั้นเด้อนี่ไม่ลงลำกันดอกกับเอาไงทัศมัยคนเด้อแม่ผ้ากันลงไหลมันลงนะครับเดี๋ยวเราไม่สมัยหนอผู้หาเดียวแต่เขาเพียงมันสมัยไม่มีลำเว้นออกไปลำนำตำป่าจะมาเอาดีสั่งสอน นี่ละพอหมอลำไหลกันแหลกวันเอาแต่บอลมันดีหาแต่เลี้ยงมันทำมาปีกันมาเป็นกับหมอลำมันมาจากเจ้ากระพนสีหาแต่หมอลำปูแต่งงานก่อนดีละสีแค่พอประดิษฐ์เป็นอย่างมันละไปมันน้องสางกันผู้ไล่นั้นผู้ไล่ สั่งพยาของกันสีของก่อนกันลาลำก่อนกันที่เคยมาไกลในพระนามพันในกับฟังไปก่อนก่อนลาจังหูวาลำก่อนมีประโยชน์มาและว่าหลายผลสับได้ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานแม่ จะไปเรียนหนังสือมันเปียงเงิน มาเป็นหมอลำก็บอกขาในมิตรเดียวดีๆ ดีอย่างนึงไปกินข้าวบ้านนั้นบ้านนี้น่าจะของก็ต้องเห็นแต่ต้องแม่มันจะแรกติดถ่วงมาทวนหน้า ดีอย่างสองเท่าใส่คนบ่ผิดกฎหมายแม่ ลูกเมียเปียยองกับสร้างไผมัน ขึ้นเพื่องานเทคนิคดีเดาใส่รถมาซะ เอาเจ้า เอาเด้อผู้นี่ลาพอสวยมากแล้วประกันลำแต่สิแข่งและสะพอนโศกแข่งบอลบาดไม้กองเพ่แนวใดนั่นละกะแข่งแม่นนั่นละกะแข่งละมาโทษโทษพอสู่คนโซละกะแม่นเป็นพ่อแม่นเป็นพ่อมหากินเลี้ยงป่าฝนตกตกละกะแม่นยากยากแม่นลายากยังมาแล้วแต่บุญกรรมตะสินไปมันก็ไปดีไปสัวแม่เด้อแม่สนามตีสัวตีสัวมาแข่งสนามล้วนแต่โตละกะแม่นงาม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 มีเสียงมีเสือกะเจอกะเจมาจำหน้าจำตาผู้ใดผิดหน้าแม่นแม่นพ่อแม่นผ้าโบก็ละบละแกแม่นักเดินแล้วก็ผู้นักแม่แม่นลานักแม่ละแม่ละพอบุตรหมอแต่ละเบอร์นี้นะบัดแต่ละพยักใจโตเป็นไปก็จะเป็นบัญญาเต้าเป็นผาแม่นราชาราชาพลของปงลาดพอเห็นลำก็จะเป็นภาษาแม่นภาษา